Man on the jukebox and then we start to dance and now.
โอเคครับพวกเราสองคน PVP กันนะครับ สามสอง หนึ่ง วิวบิน อู้ อู้ เปรี้ยม เปรียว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  ปุ๊บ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 อ่า เกือบตายเกือบตาย นี่เน่เอา นี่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 เอ๊ะเกือบตายเกือบตาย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 นี่นี่ ฮ่าฮ่าอมตะ อมตะเพื่ออะไรกูก็ไม่รู้ว้าว อมตะเพื่ออะไรก็ไม่รู้ กูอยู่ดีอมตะอัตโนมัติอมตะตลอดไป ปัก เออเจอกระตุกกระตุก จะไปไหนครับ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 จะไปไหนจะไปไหนครับ จะไปไหนครับปิดดาวครับ นี่เนี่ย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 พูดไม่จบเลย นี่เนี่ยโอเค โอเคนะครับรอบสอง เออ ย่อย่อย่อเออตบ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 เออ ตาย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 เอามาต่อครับเออเอามาต่อเอามาต่อเดี๋ยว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  อืม ฮิวไม่ได้ครับเป็นอมตะครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะหายอะไรวะ วัดอันนี้ได้ไง นี่นี่กูมาตายกูมาตายฮิวไวฮิวไวครับฮิวไวฮิวไวครับไม่ได้โม้ฮิวไวฮิวไวจัด ฮิวไวจัดฮิวโคตรไว จะฆ่ากันตายในวันนี้ ไม่ฮิวไวจัดเฮีย ฮิวไวเกิน ฮิว ไอ้เชี่ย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  โอ้กระตุกกระตุกเลยแต่ไม่ก็ฆ่าไงไม่ตายหรอกไอ้เชี่ย ฆ่าไงก็ไม่ตายเหี้ยฆ่าขนาดนี้ ฆ่ายังไงก็ไม่ตายถามว่า เชี่ยฆ่ากันยังไงก็ไม่ตายเหี้ย ว่านะฆ่ายังไงก็ไม่ตาย เย่เย่เย่ติดกับติดบัก พวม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  พวมพวม เดี๋ยวอันติอันติเชี่ยแล้ว ไงตีก็ไม่ตายเหี้ยใช่ใช่ล่างมังกรไม่ตีก็ไม่ตาย สรุปผมแพ้นะครับ โอเคตะกี้นี้คลิปหลุดหน่อย ตะกี้นี้คลิปหลุด